หลังจากแม่เกี่ยวแล้วแล้ว เราก็สิเป็นคนไปขน แบกคราม เราก็สิค่อยค่อยจับขึ้นไหล่ แล้วเราก็สิย่าง ค่อยค่อยขน เราก็สิขนไปเรื่อยเรื่อย ขนไปจนเบิด แล้วเราก็สิเอาขึ้นรถ หลังจากเราแก่ครามมาฮอดเรือนแล้วเนาะ เราก็สิมาชั่งน้ำหนัก ชั่งน้ำหนัก แบ่งแช่แต่ลงถังแต่ละถัง เราก็สิชั่ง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  พอมาฮอดถัง เราก็สิเอากำครามมาเทื่อละกำ แล้วเราก็สิหักครึ่ง หักครึ่งแล้วก็เรียงใส่ถัง เรียง เราก็สิเรียงสับไปสับมาบ่ให้มันแน่นเกินไป แล้วก็บ่ให้มันหลวมเกินไป เอาแบบพอดี หลังจากเราเรียงครามจนเต็มแล้ว เราก็สิเอาแนวมาวางเทิงครามบ่ให้ครามฟู แล้วเราก็สิเอาก้อนหินวางทับไว้อีกเทื่อหนึ่ง แล้วเราก็สิเปิดน้ำใส่จนท่วมใบคราม แล้วก็เป็นอันเสร็จเด้อจ้า หลังจากเราเปิดน้ำท่วมแล้วแล้ว เราก็สิปล่อยครามในถังนี้ถิ้มไว้จนครบยี่สิบชั่วโมง